เคล็ดลับในการใช้มาร์คสลายฝ้าให้เห็นผลลัพธ์ที่เร็วที่สุดทำแบบนี้เลยนะคะ นั่นก็คือการที่เราเองจะต้องมาร์คหน้าให้แผ่นมาร์คเนี่ยมันแนบไปทุกอณูบนผิวหน้าห้ามมีฟองอากาศเด็ดขาดค่ะ ถ้าคุณทำได้แบบนี้บอกเลยว่าฝ้าหลุดเร็วอย่างแน่นอน ถ้าใครนะคะ อยากรู้เคล็ดลับไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ อันในซองก็จะมีทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ มาร์คตัวนี้เป็นแบบ 3D เนาะนะคะ นี่เป็นทั้งหมด 3 ชั้นแบบนี้นะคะ ให้เรากางนะแผ่นมาร์คออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ดึงชั้นที่มันเป็นพลาสติกออกนะคะ พลาสติกสีขาวแบบนี้เอาออกเลยค่ะ แล้วเอาด้านสีขาวนะคะ ให้เอาด้านสีขาวเนาะแปะลงไปบนผิวหน้าของเราเลยนะคะ นี่ให้มันไม่มีฟองอากาศก็คือที่จะให้วางแบบนี้วางลงไปตรงกึ่งกลางก่อนนะ นี่กึ่งกลางแบบนี้ปุ๊บก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยๆรีดตรงนี้นะคะ ทุกคนนะ แบบนี้ค่อยรีดขึ้นไป แล้วก็ยกขึ้นมานิดนึงฟลุดอย่างนี้นะคะเห็นไหม นี่ดูเห็นไหมล่ะ นี่คือเจ้าแม่มาร์กนะคะ ดูด้วย นี่ดูความบางด้วย เห็นไหม เอาแผ่นสีฟ้าออกไปดูด้วย นี่นะคะแล้วก็นี่ส่ง ชโลมาเลยจริง ครบ 30 นาทีแล้วนะจ๊ะ มาถอดแผ่นมาสก์กันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ตามไปดูกัน เป็นไงล่ะหน้าใสไหมคะ นี่แหละคือแบบเฮ้ยมาสก์ต้องกรี๊ดจริงๆ แล้วก็ช่วยทำให้หน้าของกะทิเนี่ยมันใสขึ้นแล้วก็ที่สำคัญค่ะ ฝ้ากระนะจ๊ะเป็นนะคะ มันจะเริ่มความจางลงจางลงใครยิ่งมีปัญหารอยสิว จะหายเร็วแล้วก็จางลงเร็วตั้งแต่ครั้งแรก ส่วนคนที่เป็นฝ้าคุณใช้ต่อเนื่องคุณจะเห็นผลลัพธ์เลยว่าฝ้าจะจางลงเร็วนี่แหละค่ะ คือมาสลายฝ้าสมชื่อเขาจริงๆ เห็นไหมว่าว้าวตั้งแต่แผ่นแรกใครได้สัมผัสกะทิจะบอกเลยว่าคุณจะต้องรู้สึกประทับใจและคุณต้องหลงรักเขามากๆเลยเอาโจทย์ที่สุดเลยน่าจะแบบใสแบบนี้เลย ยังไงแล้วนะคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดูนะจ๊ะ บ๊ายบาย